ผ่านพ้นไปแล้วครับสำหรับงานประกาศรางวัลกรศรีคณปติ จัดโดยดรศรีสุริยะจารุกรตรีภพ นายกสมาคมพัฒนาผู้ประกอบการวัยรุ่นไทยและวัยทำงาน ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับผู้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สู่การส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์ปณิธานจรุนโรจน์เป็นประธานในการมอบรางวัลครับซึ่งงานนี้มีศิลปินดารานักแสดงตบเท้าเข้ารับรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเอ็มมี่ แม็กซิม ยุ่นภูษณุ การทัศนะและอีกมากมาย โดยงานจัดขึ้นที่โรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์กรุงเทพเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทุกท่านนะครับ ได้มารับรางวัล เป็นการให้เกียรติกันนะครับ แล้วก็แล้วก็ส่งเสริมให้ทุกคนได้สำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ศิลปินที่มาก็เป็นศิลปินที่ตัวผมเองเนี่ยคือรักแล้วก็ชอบ แล้วก็อยากเห็นความสำเร็จของน้องๆทุกคนถึงได้เชิญมานะฮะจริงๆศิลปินมีเยอะมากนะครับ แต่ว่า จะมอบให้เฉพาะคนที่เราอยากจะมอบให้ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบเป็นการส่วนตัว เพื่ออยากให้น้องๆที่ได้รับรางวัลไปรู้สึกความภาคภูมิใจและไปต่อได้ ในฐานะที่เป็นศิลปินหรือแม้กระทั่งนักธุรกิจ ตัวผมเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของ วัยรุ่นไทยนะครับ ที่จะมอบรางวัลนี้ให้กับทั้งทั้งคนในประเทศไทยเองแล้วก็ต่างประเทศ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากหลายๆท่านนะฮะก็ทำให้ผมรู้สึก ดีใจที่ทุกคนชอบรางวัลนี้ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเห็นว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะทำอย่างไรให้สังคมของเรานั้นมีความสุข เราจะทำอย่างไรให้ตัวเราเองมีแสงในทางที่ดี แล้วอยากให้ทุกคนมีพื้นฐานที่ดีในการที่จะดำรงชีวิตต่อไป โดยการมอบรางวัลครั้งนี้ก็เป็นการย้ำเตือนถึงความสุข แล้วก็ความสำเร็จนะครับที่ทุกท่านได้รับไปนะฮะ มา
วันนี้มีหลายรางวัลเลยเกณฑ์ในการตัดสินของเราในการเลือกแต่ละรางวัลอ่ะมันเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างที่บอกฮะมีกรรมการคัดเลือกแต่เบื้องต้นเนี่ยด้วยความที่ผมเป็น นายกสมาคมผมมีอำนาจในการที่จะคัดเลือกอยู่แล้วที่จะมอบให้กับบุคคลที่เห็นสมควร แล้วก็ทุกท่านก็สมควรที่ได้รับจริงๆนะครับแล้วก็มองถึงอนาคตน้องและก็ทุกคนที่ได้รับด้วยว่า จริงๆแล้วอนาคตเขาสดใสเขาควรได้รับการยืนยันจากองค์กร ว่าพวกเขาจะได้มีชีวิตที่ที่สำเร็จดังเช่นรางวัลครับผม
อาการจ๋าวันนี้มารับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ดีใจครับ แล้วก็ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณพี่โฟกัสครับที่มอบรางวัลนี้ให้นะครับ แล้วก็จะเป็นพลังนะครับในการทำผลงานเพลงดีๆออกมาครับ
อายุ่นเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรางวัลวันนี้
ก็ขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้รับรางวัล ชิ้นที่สองในชีวิตครับขอบคุณที่เชิญผมมานะครับขอบคุณมากครับ
อาเอมมี่จ๋า วันนี้เรารับรางวัลอะไรคะ
ก็ ของเอมมี่ในส่วนของสตรีทำคุณประโยชน์ค่ะ แล้วก็อ่าเป็นจิตอาสา ยอดเยี่ยมของปีนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นพลังที่จะทำให้เอมมี่ทำงานให้กับสังคมแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ทำได้เรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำน้ำท่วมบ้านไฟไหม้อะไรคือทำได้หมดค่ะ ขอแค่ให้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยเอมมี่ช่วยตรงนี้หน่อยเอมมี่แม็กซิมที่แรงแต่ไม่เลวคนนี้ยินดีที่จะไปให้คุณทุกที่ค่ะ
ก็คุณมนเทียนคุณมนเทียนหน่อยไหม
ครับก็ ในนามโรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์ก็รู้สึกยินดีแล้วเป็นเกียรติครับที่ได้มาเป็นส่วนร่วมรางวัลที่มีเกียรติยศอย่างนี้กับทางคุณโฟกัสเราก็จะพยายามสนับสนุนคนที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นคนไทยนะครับที่ทำสิ่งดีๆกับสังคมเราไปตลอดครับ
ฝากงานดีๆแบบนี้หน่อยค่ะ
ก็ผมจะจัดอย่างนี้หลายๆรางวัลนะครับแล้วก็ ผมค่อนข้างที่จะคัดเลือกเองกับมือเพราะว่า หลายท่านที่รับรางวัลเนี่ยก็บางท่านก็อาจจะไม่พร้อมหรือว่าอาจจะมีโปรไฟล์ที่เราดูแล้วแบบเออมันอาจจะยังไม่พอที่จะมารับรางวัลเราก็จะเลือก คนที่ เราคิดว่าเหมาะสมกับรางวัลที่สุดแล้วก็อยากให้เขาเป็นเกียรติแก่วงตระกูลเขาผมอยากกล่าวสั้นๆว่ารางวัลเนี่ย มันสำคัญตรงที่ว่า เขายกย่องคุณว่าเป็นคนดี แต่วันหนึ่งก็วันหนึ่งวันใดถ้าคุณอยากทำความชั่วคุณหันไปมองรางวัลนะครับ แล้วคุณเลิกที่จะทำความชั่วเถอะ เพราะว่ารางวัลมันคือสิ่งที่ย้ำเตือนว่าคุณทำดียังไงคุณก็ดังได้ไม่ต้องเลวไม่ต้องหาแสง แบบผิดๆแต่เราทำดี ทำไปเถอะฮะผมผมฟังเอมมี่แล้วผมรู้สึกฮึกเหิมน้องพูดแล้วรู้สึกเออไปต่อได้ก็ฝากไว้ให้กับปีหน้าหรือปีต่อไปจะมีรางวัลดีๆอย่างนี้อีกมากมายครับแล้วก็อยากให้ทุกคน มารู้จักสมาคมวัยรุ่นไทยของเรา สิบสอง ปีมาแล้วครับขอบพระคุณอีกครั้งครับ